คนตอนนี้เฟย่าอยู่ที่เชียงรายแล้วนะคะเฟย่าเพิ่งมาถึงค่ะ นี่ค่ะ รีสอร์ทที่เฟย่าได้พักก็คือบ้านภูคำฟ้านะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สวยงามมากค่ะ มีพี่สาวที่เฟย่ารักคนหนึ่งนะคะเจ้าของร้านเฮมไทยแนะนำให้เฟย่ารู้จักที่นี่ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เฟย่าตัดสินใจจองห้องพักที่นี่ก็คือบรรยากาศของที่นี่ในรูปที่เฟย่าเห็นนะคะ ความธรรมชาติ ความกันเอง ความไม่ใหญ่โตมากนะคะเฟย่าประทับใจที่สุดค่ะ น่ารักมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ การบริการค่ะสองคนนะคะสามีภรรยาไปรับทีมเฟย่าถึงสนามบินเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศของโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ สวยงามมากธรรมชาติสุดๆ ดูสิคะ ดูข้างหลังเฟย่านะคะ วิวทิวทัศน์เลิศที่พักก็ไม่แพง ห้องสวยและเป็นกันเองมากเลยค่ะเฟย่าและทีมเฟย่าแบบ love มาก อาหารเช้าที่นี่นะคะ อร่อยมากค่ะ อาหารเย็นก็มีนะคะไม่ต้องออกไปทานข้างนอกเลยค่ะ ในนี้มีครบทุกอย่างนะคะ เหมือนอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีรถบริการรับส่งตลอดค่ะ ไม่แพงค่ะ คุ้มมากค่ะ เดี๋ยวเฟย่าจะพาดูรอบๆนะคะ นี่นะคะ มีน้ำตก มีลำธารนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีที่นั่งเล่นนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ ที่นี่ไม่ได้อยู่ไกลจากสนามบินนะคะ พอลงจากสนามบินปุ๊บใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็มาถึงที่บ้านภูคำฟ้าแล้วนะคะ ห้องพักก็ใหญ่นะคะ โออามากค่ะ แต่ว่ายังเน้นถึงความเป็นธรรมชาติมากๆอยู่นะคะ จะเป็นธรรมชาติแบบที่ชนิดทุกคนจะต้องประทับใจสุดๆ เพราะว่าข้างหลังเฟย่าเนี่ยนะคะ ก็จะมีลำธารนะคะ สดชื่นมาก ยามเช้าอากาศนี่นะคะ ก็เต็มไปด้วยทะเลหมอกนะคะ มองไปรอบๆ ทุกคนจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ เฟย่าอยากชวนให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนที่สนใจอยากมาเที่ยวเชียงรายเนี่ยนะคะ ที่บ้านภูคำฟ้าเนี่ยค่ะเป็นสถานที่หนึ่งที่เฟย่าอยากให้ทุกคนมารู้จักนะคะ เฟย่าขอแนะนำค่ะ มาพบกับความสวยงามตามธรรมชาติแบบที่ทุกคนอยากจะต้องสัมผัสนะคะ เหมือนเฟย่านะคะ จะได้สวยเหมือนเฟย่าไงคะนะคะ เฟย่านะคะ เอาชุดกันชงที่เฟย่าจะถ่ายทำคลิปกับน้องๆเนี่ยนะคะ มาลองที่นี่นะ สบายมาก อากาศกำลังดีเลยค่ะ เฟย่านะ ใส่ชุดประมาณ 3-4 ชุดนะคะ เดี๋ยวเฟย่าจะถ่ายให้ดูรอบๆของบ้านภูคำฟ้ารีสอร์ทนะคะ ว่ามันสบาย สวมใส่แล้วทุกคนจะต้องชอบมากเหมือนที่เฟย่าชอบนะคะ เดี๋ยวเฟย่าจะต้องไปถ่ายทำคลิปแล้วนะคะเฟย่าเตรียมชุดเซตนี้มาเยอะมากเลยค่ะ เป็น Hemp Organic นะคะคอลเลกชันทรงผม หน้าตา รูปลักษณ์ พร้อมด้วย Hemp Organic นะคะ เตรียมรอพบกันนะคะ Organic Hemp ไทยนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs>